มาแล้วค่ะปลาตัวแรกของเราเลยนะคะปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
วันนี้เป็น EP แรกของเรา ชื่อช่องเราชื่ออะไร
ปั้นแฟมิลี่ค่ะ
โอเค วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปเที่ยวตกปลา
ไปอะไรบ่อตกปลากันนะคะ ที่เมืองกาญนะจ๊ะบุรีนะจ๊ะ
กัน นี่นะ
<laughs> โอเค ไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย
ไปไป
นี่นะคะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
นี่ค่ะ พาเดินชมหน่อยค่ะ
นี่นะคะ รอบๆก็จะเป็น
นี่ค่ะ ปั้น เดี๋ยวเราพาเดินไปดูใกล้ๆกันเลย
ค่ะนี่เลยนะคะ
นี่นะคะ รอบๆก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สวยมากบ่อตกปลาใหญ่มากเลยนะคะ เราอยู่ที่นี่นะคะบ่อ SPK พระแท่นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันเลยค่ะ ไปเลย
ค่ะไปแล้วค่ะ
ปั้น ไปตรงนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันเลยกระโดด 1 2 3ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูกันเลย 1 2 ไป นี่โอ้โห นี่คือที่พักของเรานะคะ
นี่นะคะ
ปั้น
มีรองเท้าด้วยนะคะ
นี่ค่ะ มีรองเท้าสำหรับใส่ในห้องนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห
แล้วนี่ก็มี
ไป เดินไปนี่ค่ะ
ตู้เย็น
เฮ้ย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ นี่ค่ะ
มาดูสิคะอันนี้ก็คือจะเป็นตุ๊กนะคะ นี่เดี๋ยวมีดูวิวกัน
ดูวิวกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ดูเตียงก่อน
ใช่เตียงก็มีฟลามิงโก้นะคะ
นี่ค่ะนี่ก็เป็น บ้าน
เตียงคู่นะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเตียงเสริมด้วยนะคะ เตียงหนึ่งให้ป้านนอน มีทีวีด้วยนะคะตรงนี้
ใช่ค่ะ
ต่อไป พร้อมไปดูข้างนอกหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไป ไป
อ้าว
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 มันล็อกเหรอ
อุ้ยมันต้องทำอย่างนี้เหรอคะ
เออ
อย่างนี้ไง
นี่ไง
เออ
ไปดูกันเลยค่ะ โห
อุ้ยลมเย็นมาก
โอ้โห ระวังตกบ่อนะคะ ถีบตกลงไปเลยค่ะ
นี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะ อุ้ย เมื่อกี้นี้ก็แค่เป็นเสียงดังๆเราตกใจไป นี่ก็นั่งดูวิวหรือว่ากินข้าว
นี่ค่ะ
นี่ว้าว
นี่นะคะ ก็มีคนเดินลงมาด้วยค่ะ
นี่
เดี๋ยวน้องปั้นขอตัวไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ของบ่อตกปลานะคะ เบ็ดตกปลาคันละ150 บาทต่อรอบนะคะ ปลาออกได้หมดเลยค่ะ น้ำร้อนมีนะ โรงแรม T River View Resort นะคะ ตั้งอยู่ในบ่อตกปลา SPK พระแท่นนะคะ ค่าห้องพัก 1,350 บาท อยู่ได้2คนนะคะ แต่ถ้ามีคนเพิ่มเนี่ย ก็เราก็ต้องมีเตียงเสริมด้วยนะคะ เตียงเสริมราคา 500 บาทเท่านั้นค่ะ โรงแรม T River View Resort นะคะ คนนี้ดีใจไหมคะ
ดีใจมาก ทุกคนคะเย็นแล้วปลายังไม่กินเลยนะคะ คนกินก่อนนะคะ ยังไม่ได้ ตอนนี้นะคะดึกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะปลารวมของวันนี้นะคะ ไม่ได้ปลาใหญ่เลยได้แต่ปลาเล็กๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ